ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนครับ ที่จะพาไปเททรายนะครับกับฟ้าศูนย์ครับที่แพนนะครับ ก็รถ รถพ่วงครับรถพ่วง
โอ้ นี่เด้อ มึงไอ้ จะเบิ่งกันยังไงเด้อ
ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป่ากัน
ป่อ
ป่า ไปครับ จะมาหมอได้นี่บ่เห็นรอหนาได้นี่ข้างๆนี่
วาย
อี
บ่ไปเนี่ย
ข้างๆนี่
มึงนี่คือกันได้เสียนี่
เว้ย
เออเคย
บ่เห็นได้หรอกันชนนี่
แม่น นี่แหละมึงนี่เคยเทียนึงแล้วนี่
เออหลุมนี่เราห้อยรถตักอยู่นี่
คันบ่แม่นออติมานี่ขึ้นบ่ได้เลยล่ะ
ปวดออปติมัสป่า
ป่อ
อ๋อปุ่นไหน ปวดไม่เห็นภาษาว่าไรครับพี่น้องครับ
เป็นภาษาบ่ได้มันมันห้องโดยอัตโนมัติของมันเด้บ่ไอ้แม่น
รถคันนี้ มันห้องโดยอัตโนมัติเลยบอออปติมัสนี่
ออติมัสพาว
ออปติมัสพราว
ปวดเลยเด้ เพราะว่ากัน เห็นผู้สาวนี่มันสิน้องโดยอัตโนมัติของมันบ่ได้บี้บมันก็สิดังขึ้น
โอ โอ้
แบบ
ได้ทาบ่หินจุมือนี่ได้ทาบ่
เซนเซอร์โอ้ยบ่ได้ท่า จวดตึม
อีดีบ่นี่
แม่น
โอ้ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ
กด save ก่อนครับกด save
กด save ก่อนนะครับ
ครับผมเก็บผ้าก่อนครับ
กด save เก็บผ้านะครับ นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ครับรถพ่วงเราก็มานะครับวันนี้มีหญ้ามาด้วยนะครับรถพ่วง ปลาปลาศูนย์ครับนี่ กด save ไปนี่ กดไม่ได้ครับ นี่ครับจะมีเหล็ก กด save นะครับ นี่ครับ
เสียยาดีบ่เสีย
ฮะ
ยาดีบ่เม็ดมันเนาะ
ว่าท่านเบิ่งอีกอยู่
เอาเม็ดอันนี้ บานนี้มือนั้นผู้คอยบอกว่าท่านตัว
ไปแต่ไปแต่พังไม่ข่อยวะนี่
ไอ้อัน บ่เลี้ยว
โอ้มือนั่นรถตะนำพังไม่ข่อยดิ
มันอ่อนนี่มันบ่แข็งคือซุมนี่เด้เสีย
เออข่อยปลดดิปึ๊บก็ข่อยโอ้ยดีนะข่อยทันน่ะ
แม่น ใช่มันเบี้ยว ไอ้ฟ้าเบี้ยวก็ผมทำบานนี้ไอ้ไอ้นั่นตัว
ฮะ
ผู้คอยว่าไส้ผู้น้องไฟมันดูบ่ได้ยังมึงเศร้า เอานี้มาเบิดท่าปุ่นเด้อไอ้อันนั้นแม่
ไอ้ใคร
ลูกประคอบ
เออ
ลูกประคอบมือจับบ่ผู้ใด
พูดเลย
มัดยิบ
มาสิรถประกอบ
อืม
รถประกอบคือ
ตายพนมไพรเอาหนีไม่หมดท่าผู้เดียว
เออหลายครับ
ไล่เราใส่เอียดไหมใส่ละเอียดไหม
โอ้โอ้ละเอียด
แม่น
นี่ยังของแท้นี่ใช่นี่ ครับ L อ่อนนะครับถอย L อ่อนมาครับ มีหญ้ามันด้วยนะครับเนี่ยเกี่ยวหญ้าสงสัยจอดเกี่ยวหญ้านะครับ แล้วเราจะจำตรงน้ำนี่นะครับ นี่ก็ถอยไปเบียดที่เดิมอยู่นะครับนี่ ว่ารถพ่วงมันก็ถอยยากนะครับ เบียดเยอะก็ไม่ได้กลัวบางคนขาดครับ เอาเลยครับนี่ใจให้แล้วครับเอาได้ปะนะ เราจะเป็นทรายหยาบครับ ทรายผสมปูนอย่างดีเลยครับ สวยมากครับสีนี่ ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย มาเลยครับ รอยเยอะเหมือนตะขาบเลยครับเนี่ย ตรงมาตรงมา มามามา ยาวมายาวมา ไปไปไปยาวไป ตรงตรงตรง ตรงตรง เอาพ่อ เอายก
โอติมอส
ออปติมัส นี่ก็เป็น isuzu นะครับ Gxz สามหกศูนย์ นะครับ
ยะรถเทพแล้วบอก
บ่เดี๋ยว อ้าวบ่ทันปลดเซฟอยู่เอาลงไหม
โอ้ย
อ๋อ ปอดยังบ่ทันปลดเซฟอยู่ดินี่เอาลงเอาลงกันนะ
ปอ ด คือยังพอปอกปอกเสียงของมันจะปวดไง
พอแล้วแต่ว่าดันบ่เขาอู้เกือบยกล้อตัวนี้ ปอ
ปอด
ตอกลงตอกลงค่อยๆตอกลง
พอพอตอกเรื่องลงกับมันมันมันเต็มที่
เจ้
เออคอยตีเฮ็ดให้นิ่มกว่านี้ก็ได้ เฮ็ดกว่านี้ก็ได้ปอด
ปอ ปอดไปไปไปปลดเทปปลดเทปกัน
มาที่งัดโอ้ยอย่า
โอ้ยเกือบยกล้อครับพี่น้อง
คอยว่าอยู่ว่าใส่คอยคือว่าตีนี่เนี่ย
ผมเคาะ ผมเคาะซื้อๆผมลืมดันเข้าไปเมื่อกี้นี่ เกือบมันหงายหลังตัวเขานี่
ว้าย ไอ้มันอ่ะ
ว้า
ปอ ดเสียอยู่ใส่ละครคอย
โอ้ยทางพุ่น เกือบตัวนี้โอ้ย นี่ครับ โอ้ยเกือบมันยกล้อ
เดี๋ยวนะ ทีน่าเสีย ทีน่าเพราะมันอยู่ท่านี้
ออกแล้วทางนี่ไปทางพุ่นบัด
ถ้าคุณไปฟาดไฟได้นั่น
อืมบ่ฟาดดอกแก้วดึง
ไฟต้อง
เอามืออยู่พันไทยไว้ได้เลย
ที่ได้ที่พวกฟาดโลกฟาดนี่
อันตรายอันตรายเอาโยกบัดนี่
ปอ ดมึง โอ้มันคอปอกปอกเลยไหมกู
เกือบตัวนี่
เกือบเกือบยกล้อครับเกือบยกล้อครับ
เกือบยกล้อครับนี่ เกือบงานเข้านะครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ลืมปลดเซฟครับ นี่รถพ่วงกำลังถอดลูกนะครับ พิกัดสามสิบสองตันนะครับเนี่ย น้ำหนักรวมห้าสิบตันห้าร้อยครับ เอ้ยห้าสิบตันถ้วนนะครับไม่มีห้าร้อยนะครับ โอ้กองใหญ่มากครับ ทรายสวยมากครับเนี่ย นี่ครับเม็ดทรายครับ ทรายหยาบครับสวยมากครับ เม็ดใหญ่ๆเลยครับนี่ เรามาดูสิบล้อนะครับ ล้อครับสิบล้อ วิกเตอร์ห้าร้อยครับ แล้วก็มีวิกเตอร์ limited นะครับอินเมชั่นครับ ครับกองอ้อยเนาะเท่านี้นะครับเนี่ย เนี่ยมีหญ้าด้วย กองเท่านี้นะครับ ว้าว อาจจะมาเทตรงผมยืนเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเทตรงนี้ ช่วงนี้ช่วงชุลมุนนะครับ คันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วครับคันหนึ่งที่เสร็จแล้วกำลังล้างครับเนี่ย อีกอีกอีก อีกอีกอีก โอ้ อันนี้ limited นะครับ น้ำหนักรวมก็ สี่สิบห้าตันนะครับก็เป็น รถสิบแปดล้อครับ แต่น้ำหนักของก็ใส่ได้สามสิบตันอยู่นะครับเพราะว่ากระบะเบานะครับ กระบะเบาครับ ของใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้ยเหลือบักลายเอาไส้เท่านั้นไหม เหลือบักลายมา ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ subscribe ครับกระดิ่งด้วยครับ ไปกันครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  เดี๋ยวรถตักออกให้อยู่ อีกอีกอีก อีก อีกอีก พอพอ นี่ครับหยาครับนี่หยาครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เข้าแล้วนะครับอันนี้คือเข้าแล้วครับ แล้วก็จะประกอบสายนะครับ
วันนี้แม่นนะครับ
วันนี้ แม่นอยู่ครับแต่ว่าอันนี้มันต่ำกว่านะครับต่ำกว่าลำโพงนะครับ นี่นะครับ